สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Splinterland ครับอยู่กับ JOHN nine INCH นะครับวันนี้นะเพื่อนๆจะพามาจับมือเล่นผ่าน quest ธาตุมืด Silver League กันนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะว่า monster ตัวไหนที่จำเป็นบ้างสำหรับการผ่าน Silver League quest ธาตุมืดนะผมพาไปดูที่การ Rental เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวฟิลเตอร์ที่ธาตุมืดให้เลยนะจะได้ประหยัดเวลานะ monster ตัวแรกที่อยากแนะนำนะ Grim Reaper นะครับเพื่อนๆตัวนี้ดีมากๆเลยนะเราต้องการ Affliction ของเขานะ skill ตัด heal นะครับประมาณเริ่มลีก Silver เนี่ยจะเริ่มมีการใช้ monster ที่มีความสามารถในการ heal และ heal ให้เพื่อนค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นผมแนะนำเลย Affliction นะครับผม Grim Reaper นะตัวนี้นะหนึ่งนะครับผมตัวที่สองที่ขาดไม่ได้เลยนะ Dark Furry Man นะเพื่อนๆตัวนี้นี่โล่มนุษย์ของเรานะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าครบครันนะใช้ mana น้อยเลือดเยอะมี damage แถมให้ต่างหากถือว่า damage นี่ผมมองเป็นของแถมเลยหลักๆเราต้องการเลือดของเขานะเพื่อนๆตัวนี้นะสองตัวนะนะ สำหรับ monster ที่เลเวลเยอะนะแล้วแต่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับผมถ้าใคร มีทุนทรัพย์หรือว่าอยากใช้เช่าตัวเลเวลเยอะก็ก็ได้เลยนะเพราะ Silver League มันเริ่มเช่าใช้ monster ที่เลเวลเยอะได้นะอย่างเช่นตัวแมงมุมเนี้ยเพื่อนๆถ้าเขาเลเวลสี่นะเขาจะมีความสามารถในการใช้พิษหรือว่าอย่างเช่นตัวตลกนะถ้าเขาเลเวลเยอะกว่านี้ damage เขาสามนะก็คือยิงแรงขึ้นแล้วแต่สะดวกเลยนะแต่ผมจะแนะนำตัวพื้นฐานที่คนมืออีแบบพวกเลเวลหนึ่งก็พอเพื่อนๆ โอเคต่อไปนะตัวนี้นะ Undead Archer นะถ้าเกิดว่า อ่าใครไม่อยากเช่า Grim Reaper ก็มาเช่า Undead Archer ก็ได้นะหลักๆเราต้องการ Affliction ของเขานะโอเคครับที่ขาดไม่ได้นะ Shadow Presence นะตัวนี้นะครับผมก็เป็นโล่มนุษย์เหมือนกันนะใช้ mana แค่หนึ่งมีเลือดสี่นะถือว่ายอดเยี่ยมนะครับผมตัวต่อไปนะเพื่อนๆสองตัวนี้น่าสนใจดีทั้งคู่เลยกอร์ดอนกับตัว Soulstorm นะครับ Soulstorm จะเป็น damage ที่ดีมากสำหรับทีมกอร์ดอนจะเป็นแทงค์ที่แข็งแกร่งของทีมนะครับผมเดี๋ยวลองดูค่าเช่าคร่าวๆนะมันราคาใกล้เคียงกันนะ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ต่อวันนะเพื่อนๆ หนึ่งจุดเจ็ดสาม ดี ซี ต่อวันไม่ไม่แพงเลยนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็ลองลองแล้วแต่ใครไหวเท่าไหร่ก็ลองดูนะโอเคนะสำหรับตัวไฮไลท์เลยตัวนี้นะ Ancient Rich นะผมเคยอัดคลิปโชว์ไปแล้วแหละว่าความสามารถในการเล่นเขาว่ามันพลิ้วขนาดไหนนะค่าเช่าต่อวันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า สิบเจ็ด ดี ซี คือไม่เกิน ยี่สิบ ดี ซี ถือว่าไม่แรงมากนะเพื่อนๆแต่ว่าทำให้ค่อนข้างจะการันตีว่าเราผ่าน quest ธาตุมืดแน่นอนนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องมีเลยตัวอื่นอาจจะไม่มีก็ได้นะแต่ตัวนี้ต้องมีเลยนะโอเคนะผมสรุปเลยนะตัวที่ผมแนะนำนะครับผม Grim Reaper นะตัวนี้นะเพื่อนๆ Dark Furry Man นะครับ Undead Archer นะแล้วแต่นะอันนี้สลับกับ Grim Reaper ได้นะแล้วแต่สะดวกครับ Shadow Presence นะครับผมตัวนี้นะ Goradon นะ Soulstorm ครับและที่ขาดไม่ได้นะ Ancient Rich นะครับผมแค่นี้นะส่วนตัวอื่นที่เหลือยังไงเพื่อนๆอยากลองเล่นหรืออยากเพิ่มเติมได้เลยนะอย่างเช่นตัวสุดโหด Lord of Darkness นี้ก็เป็นตัวที่น่าสนใจนะแต่สำหรับผมอ่าถ้า League Silver ยังไม่จำเป็นนะสำหรับที่ผมว่าจำเป็นอ่ะคือ Ancient Rich โอเคนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมสำหรับ การต่อสู้ของ Quest ธาตุมืด Silver League ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมไปลุยกันเลยครับเอาละครับเพื่อนๆสำหรับ Quest ธาตุมืดธาตุแรกของเราวันนี้นะกดที่ได้เป็นเกาะไม่มีนะแล้วก็ตัวตีไกลอ่ะสามารถมายืนตำแหน่งหน้าแล้วตีได้นะครับผมอย่างที่ผมได้แนะนำไปนะตัวแบกของทีมธาตุมืดผมนะครับ Ancient Rich นะครับผมผมจะพยายามแทรกเข้าไว้ในทุกตาเลยนะแล้วก็ damage ที่สำคัญที่ผมจะชอบใช้นะอีกตัวนะครับผมตัว Soulstorm นะเขามี damage ที่รุนแรงมากนะแต่ข้อเสียก็คือเลือดน้อยนะอาจจะต้องใช้ Octo Spider มายุนอุดตูดเขานะครับผมเพื่อ save ชีวิตเขาให้นานมากขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูผลกันเลยนะ ส่วน Summoner แล้วแต่เพื่อนๆถนัดเลยนะครับผมส่วนตัวผมใช้ตัว เจคนนี้เพราะว่าผมอัพเกียร์เขา เลเวลสูงไว้เนาะก็เลยทำให้ใช้ monster level สูงได้นะครับผมสำหรับเพื่อนคนไหนที่ มีทุนทรัพย์จะตาม Grim Reaper นะก็พาเขามาเสริมทัพได้จะจะดีมากเลยนะ เพราะว่า damage เขาค่อนข้างรุนแรงนะ และเขามีตัว Affliction นะครับเขาจะตัดทางพวกตัว monster heal ได้นะครับเรียกได้ว่ามีมีประโยชน์มากๆเลยสำหรับ Grim Reaper นะครับและกอร์ดอนนะเพื่อนๆตัวนี้คือ เขาเป็นแทงที่แข็งแกร่งมากอะ่ะเขาจะซื้อเวลาให้กับลูกทีมของเรานะ เพราะถ้าสังเกตเนี่ยทีมงานแผงหลังเราอ่ะจะค่อนข้างเลือดน้อยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องการข้างหน้าที่แข็งแกร่งหน่อยนะครับผม Ancient Lich ก็คือเป็นตัวกลางที่ดีมากเลยนะ โอเคนะสำหรับตาแรกจบไปเรียบร้อยนะครับ เอาละครับในส่วนของตานี้นะเพื่อนๆก็ไม่มีเกราะอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็ monster ระดับความหายาก Legendary อ่ะจะใช้ไม่ได้นะทำให้ตานี้เราไม่สามารถเล่นตัว Ancient Lich ได้นะ ผมก็เลือกใช้เจ๊ลบตีไกลเหมือนเดิมนะเรียกว่า ถือว่าโชคดีนะเพื่อนๆเหมือนแก้ทางเขาเลยทีมงาน ของเขาอะโจมตีหลักเป็นตีไกลนะครับผมทำให้ตัด damage ไปได้ค่อนข้างเยอะเลย ส่วนผมก็คือจะเน้น damage เนี่ยถ้าเพื่อนๆสังเกตเนี่ยมีกอร์ดอนเป็นตัวเดียวอะที่เป็นตัวแทงนะนอกนั้นก็คือเป็นตัวตีไกลหมดเลย แต่ว่าเราก็มีโล่มนุษย์นะ Dark Furry Man ของเรานะเพื่อนๆ เอามายืนตำแหน่งสองนะครับผมคอยถ้ากอร์ดอนตายนี่เขาขยับขึ้นมาเป็นแทงซับเลือดให้อีกตำแหน่งนะเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็นตัวที่ครบครันนะผมผมแนะนำตลอดเวลานะโล่มนุษย์ของเรานะครับผมเราไม่ต้องการ damage จากเขานะเราต้องการเลือดนะโอเคนะก็จบไปที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆสำหรับตาที่สองนะครับ เอาละครับผมสำหรับตาที่สามนี้นะเพื่อนๆกฎนี้เรียกได้ว่าสอดคล้องกับ Ancient Lich มากมากเลยนะ Equalizer นะจะทำให้ monster ทุกตัวในสนามเนี่ยเลือดเท่ากันหมดเลยนะโดยอิงตามตัวเลือดที่เยอะที่สุดในเคสนี้ก็เป็นตัวฮีโร่นะทำให้ Ancient Lich เราอะเลือดแปดเลยนะเพื่อนแต่ว่าเราอะมาเจอข้อเสียนิดนึงเพื่อนๆที่อาจจะทำให้เล่น Ancient Lich ยากนะคือตัวเนี้ย Weak Magic นะมันจะบังคับให้ตัว Ancient Lich ของเราอะโจมตีโดนเกราะก่อนนะ monster เวทมนต์ทุกตัวในสนามจะตีเข้าเกราะก่อนเข้าเลือดนะก็เรียกได้ว่าแอบเสียเปรียบนะตอนที่ผมเจอกฎนี้ก็คือถ้าปกติผมจะพยายามหลีกเลี่ยงตัวการเล่นตัวเวทมนต์แหละแต่ว่าด้วยความที่ Ancient Lich เราได้เปรียบจากกฎ Equalizer ผมก็เลยชั่งน้ำหนักดูว่าแบบมันน่าจะพอไหวอยู่นะก็เลยลองดูนะเพื่อนๆว่าเป็นไงบ้างนะทางคู่ต่อสู้ถือว่าเลือกตัวมาแก้ทางเวทมนต์เลยอ่ะคือเอาตัวฮีโร่ยืนนำนะเพื่อนเรียกได้ว่าโอ้โห Ancient Lich ผมตีแทบไม่เข้าเลยอ่ะเพื่อนโหเรียกได้เขายังมีน้องกุ้งนางอีกนะแต่ว่าโชคดีนะที่ผมพาตัว Undead Archer มาด้วยนะครับผมเขามี skill Affliction นะก็ทำให้ยิงติด คุณบัวเข้าไปนะเรียบร้อยนะคุณบัวก็ไม่สามารถได้รับการฮิวจากน้องกุ้งได้เรียบร้อยตอนนี้ก็คือเป็นการทะลวงของเราไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆถือว่าดีเลยนะสำหรับ Affliction นะสำหรับลีกที่สูงขึ้นจะเริ่มจำเป็นนะเพื่อนๆเพราะว่า monster ที่มีฮิวอ่ะเขาจะเริ่มเล่นเล่นกันเยอะมากนะก็ ควรมีพวก Monster Affliction ติดไว้ในทีมนะจะเยี่ยมมากๆเลยนะครับผมตอนนี้ก็ถือว่า Ancient Lich เราได้โชว์ผลงานแต่อาจจะไม่เต็มที่นะเพราะโดนลด buff Magic ด้วย แล้วก็ต้องตีเข้าเกาะก่อนนะเพื่อนๆโอเคนะ จบไปเรียบร้อยนะสำหรับตาที่สามเอาละครับสำหรับตานี้นะครับเพื่อนๆกฎจะเป็น Fog of War นะครับผมจะทำให้ความสามารถ Snipe นะกับ Sneak ไม่สามารถใช้ได้นะ อย่างเช่นตัว Jester เนี่ยตัวตลกนะเพื่อนปกติเขาจะมี Snipe นะที่เขาจะสุ่มยิงแผงหลังนะครับผมแต่ตาเนี้ยก็คือจะไม่สามารถใช้ความสามารถนั้นได้นะ จะบังคับให้เขาไปตีตัวแรกนะครับผมด้วยกฎ Fog of War นะเพื่อนผมเลยพกตัว Soul Storm นะมาไว้แผงหลังสุดนะครับผมจะเป็นตำแหน่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างปลอดภัยมากสำหรับเขาเขาจะไม่โดนตุ๋ยหลังแน่นอนนะแต่ว่าความเสี่ยงของเขาก็คือเขาอาจจะโดน monster ที่มีรูปตาครับ Opportunity แบบเนี้ยล้วงได้นะ ถ้าเขาเป็นตัวที่เลือดน้อยที่สุดนะ ผมก็เลยพกตัวเจผีระบำมาเพราะเราเขาเลือดแค่หนึ่งนะเพื่อนถ้าถ้าตัว Opportunity จะตีนะเขาก็จะล้วงตัวผีระบำเราก่อนนะ ส่วน Ancient Lich ผมก็พยายามวางแม่งกลางนะ เพราะหวังว่าเขาจะสามารถมีเวลาที่จะดูดเลือดคู่ต่อสู้ได้ทันท่วงทีนะครับผมเดี๋ยวเราลองมาดูผลกันนะ คู่ต่อสู้มีตัวโหดนะเพื่อน Screaming Banshee นะ มี Blast Ability นะเรียกได้ว่าตีตัวหน้าโดนตัวหลังด้วยนะโกงสุดๆเลย โอ้โห เรียบร้อยนะเพื่อนๆสำหรับผีระบำเรานะ โดนเขาให้นะครับผม แต่ว่าถือว่าถ้า Ancient Lich ได้กินเต็มคำนะทำ damage สามดูดเลือดสองถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ นี่เรียบร้อยนะ เติมเลือดไปสี่แบบจุกๆนะ สบายเลย โอเค สวยงามนะ พอไม่มีกฎ sneak นะเพื่อนๆ จะทำให้ตัว Soul Storm อะ damage เราแบบรุนแรงมากนะ damage สามแล้วอยู่แบบปลอดภัยทำให้แบบค่อนข้าง safe นะ โอเคนะครับ เอาละครับ ในส่วนของตาสุดท้ายนะเพื่อนๆ ก็ตานี้ mana ไม่เยอะนะครับ ยี่สิบสอง นะ ผมก็เลยอิงจากการเลือก Ancient Lich ก่อนนะ แล้วหลังจากนั้นที่ว่างเหลือเท่าไหร่ก็ค่อยเสริมทัพเรานะครับ ผมที่ขาดไม่ได้นะ combo Ancient Lich แล้วก็โล่มนุษย์นะ เราต้องการให้ damage มาถึง Ancient Lich เนี่ยช้าที่สุดนะเพื่อนเพื่อที่จะได้ซื้อเวลาให้เขาได้ดูดเลือดคู่ต่อสู้ไปเรื่อยๆนะ ผมเลยวาง Shadow Presence กับตัว Dark Ferryman เป็นแผงหน้านะครับผมแล้วก็เติม damage นิดหน่อยด้วยตัวแมงมุมนะที่อัปเกรดแล้วนะครับ จะมีความสามารถในการปล่อยพิษด้วยนะครับ และตัว Jester ตัวตลกนะที่อัปเกรดแล้วนะ damage เขาเลยสามนะครับผมและพกผีระบำมานะคู่ต่อสู้เรียกได้ว่าโหดเลยนะเพื่อนพก Lord of Darkness พก Lord of Darkness มานะเพื่อนๆโอ้โหดูสิเนี่ยพอเขาโดนตีนะเลเวลสองเขาติด Enrage ใช่ปะก็คือโอ้โห โมโหจัดอะเพื่อนๆตีโคตรแรงอะโอ้โหดูดิ ตีทีไส้แตกนะ แล้วนอกจากนั้นนะตัว Phantom Soldier นะเพื่อนๆเขามี buff อะลด Magic Attack อะทำให้ Ancient Lich ผมอะเรียกได้ว่าโดนตัด damage ไปใช้ได้เลยนะทำให้ความสามารถในการดูดเลือดลดลงนะครับผม แต่ก็ชนะมาได้อย่างหวุดหวิดนะ ถือว่าโอเคเลยเพราะว่าจำนวนเราเยอะกว่าเขานะ ก็เลยได้เปรียบนิดนึงนะครับผมแต่ความจริงนะตัว Lord of Darkness นี่เป็นตัวที่โหดมากนะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากลองนะเพื่อนราคาก็ไม่แรงนะ ลองเช่ามาเล่นดูก็เป็นอีกหนึ่งตัวโกง เหมือนกันที่จะทำให้เราชนะในธาตุมืดได้นะ โอเคนะครับเพื่อนๆ เอาละครับผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อนๆสำหรับการจับมือเล่นผ่าน quest ธาตุมืด Silver League ไปด้วยกันนะครับผมหวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเดียไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับการผ่าน Silver League นะด้วยการเล่นธาตุมืดนะหลักๆตัวแบกของเรานะครับผมจะเป็น Ancient Lich นะและผมจะเสริมทัพนิดหน่อยนะด้วยมี damage ที่แข็งแกร่งก็คือตัว Soul Storm นะครับผมแล้วก็ถ้าใครมีทุนทรัพย์นะเสริมความแข็งแกร่งที่แผงหน้าด้วยโกลดอนนะครับผมเดี๋ยวเราเป็นแทงที่ยอดเยี่ยมเลยนะแล้วก็อาจจะมีการเพิ่มเติมพวก monster ที่ใช้ Affliction คือตัวที่จะมีรูปหัวกะโหลกสีเขียวนะที่จะเป็นการตัดฮิวคู่ต่อสู้นะครับจะมีประโยชน์มากๆเลยโอเคนะก็เป็นอันที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับภารกิจวันนี้นะ ภารกิจเหมือนเดิมนะเปิดกล่อง quest ร่วมกันครับผมก็ตอนนี้ผมอยู่ที่ Silver หนึ่งนะและยังเหลือ quest potion อยู่นะครับผมน่าจะได้ประมาณเกือบสิบมั้งได้เท่าไหร่ได้เก้าโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเป็นไงบ้าง Nightmare นะการ์ดมาหนึ่งนะครับผมแหมโอ้โหแล้วก็ความเค็มที่มหาศาลนะครับโอ้โหขวดเดียวมีให้ลุ้นไหมโอ้โหเรียกได้ว่า อ่าชาว ชาวทะเลถูกใจสิ่งนี้นะครับเกลือจำนวนมากนะเพื่อนๆ โอเคนะวันนี้ก็จบไปด้วยรูปนี้แหละครับผมก็ สำหรับใครนะที่เพิ่งเข้ามาดูช่อง JOHN nine inch เป็นครั้งแรกนะครับผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะมีสาระดีก็ฝากแชร์ต่อบอกเพื่อนๆนะครับผมและอย่าลืมนะครับผมพลาดไม่ได้เลยนะกดกระดิ่งนะเพราะจะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากช่อง JOHN nine inch นะครับผมวันนี้ผมลาเพียงเท่านี้ก่อนนะสวัสดีครับ